เอาละครับ สวัสดีครับ ทุกคนนะผมอยู่ช่องผมครับ TT gamer channel นะครับ เกมเมอร์สาย racing นะผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม RIDE four นะผมใน part ที่ยี่สิบสองแล้วนะ อ่า แล้วก็จากรถนี้ไปทำ Time Attack นะผมเป็นอีเวนต์นะผมจะไปแต่งเพิ่มนะครับ เนื่องจากรอบที่แล้วก็แต่งไม่ครบนะ นี้จัดเต็มครับผมเครื่องเครื่องมาหมด นะครับผม นะครับ ก็มาต่อนะผม เปลี่ยนสีด้วยดีกว่าผมว่านะอ่าเปลี่ยนสีด้วยไหนๆก็ไหนๆละ นี่ครับลาย เจ อาร์ วัน นะผม เอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่าเนอะลายไม่ค่อยเยอะนะผม ลายนี้แหละ อ่าแล้วก็ นะเราเริ่มนะผม รถผมก็จะไม่เซ็ตอะไรมากนะครับสนามเซาเทิร์นนะผมเป็น Time Attack นะ สองนาทีสิบห้านะผม นะครับไปดูกันครับ ขอ take เดียวผ่านไปเลย นะ มาดูกันครับ แต่งมาแล้วด้วยครับ อ่าสวยงามครับ อ่า สวยงามครับ อ่าไปได้ครับผม สนามนี้ยาก มากๆนะผมว่ายากสุดเลยในเกมเนี้ย เอ้ยอื้อหือ โอ้โหดูสนามมันครับผม สมก็เป็นไอออนแมนตัวสั้นยังไง อือหือ คดเคี้ยวเลี้ยวรถครับผม อึบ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 อ่าได้ครับผม อือหือ โค้งลงเนินครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอาอยู่ครับ อืม อืมอืม โค้งลงเนินอีกแล้ว เอ้ย สองนาทีสิบห้านะครับ ได้เลยสองนาทีแล้ว สองนาทีสิบสองครับผม ถือว่าทำเร็วกว่าเดิม จากที่มันกำหนดไว้สามวินะผม นะครับ ก็ไม่ยากและไม่ง่ายผมจะถามว่าสนามไม่ยากครับผมพูดได้เต็มปากเลยว่ายากนะ แต่ผมทำไม่ยากเกินไปนะผม <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปเจอทีนึงที่หน้าสนามต่อไปแล้วผมที่สนามมูเจโร่นะครับ <coughs> นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามมูเจโร่นะผม โอ้โหเหนือความคาดหมายครับเป็นสนามเปียกนะ แม่ง ไม่ชอบเลยจริงๆ นะครับผมสนามเปียกเนี่ยนี่ครับผมได้ไปเปลี่ยนลายมาใหม่ครับผม ลายของ ทิกสตาร์ครับผมที่ว่า เคยเป็นทีมของ All Japan นะเออการแข่งขัน All Japan เนี่ย แล้วก็เคยไปทำสถิติกับ Ninja เอช ทู นะผม นะครับเปลี่ยนแม็กมาด้วยผมโซ่ด้วย ใส่โซ่ทองครับผมล้อสีชานะผม คือ all new ทั้งคันครับผม อ่าสวยงามครับ โอ้โหฝนตก ฝนตกนี่แม่งขับยากตลอดครับผม แต่ เอ ไอ แม่งขับเหมือนแบบเหมือนฝนไม่ตกอะแต่เราแม่งเหมือนเป็นคันเดียวที่แบบว่า มีฝนก็ฝนเนี่ย อ่ะสวยงามครับผมทุกโค้งครับ ตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่ครับผมในช่วงท้ายๆนี่โอ้โหแม่ง ยางก็หมดครับฝนก็ตก ยากชิบหาย ดูดูเม็ดฝน ฝนแม่งบังอะบังเส้นลายบางทีมันตกมา อ่าสวยงามครับ ไปเลย ทิ้งไม่ออกครับผม ศูนย์จุดสอง ครับผมอยู่ใกล้มากเลยอ่ะเอ้ยเกือบหลุดโค้งเมื่อกี้นี้ เกือบไปแล้ว ครับเอ้ยเข้าช้าไปหน่อยครับผมเฮ้ยแม่งจี้มาแล้วครับผม นะครับ สวยงามครับ เอ้ยลุยโค้ง อืม ดีล้อหลังไม่กระเด้งกระดอนล้มเลยนะผม เอาละครับเข้าสู่ทางตรงครับผม ยาวไปยาวไปครับ สารไม่มียั้งครับผมตอนนี้ สามร้อยแล้วครับ นี่สามร้อยกว่าครับผมสามร้อยเจ็ดสามร้อยแปดแล้วผม อ่ารอบนี้สวยครับ อ่ารอบนี้ไม่บานครับผม ครับ สวยงามครับเออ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 โอ้โหท้ายสะบัดครับ มันลื่นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้อะถ้าเราคุมสติไม่ได้นี่ล้มแน่นอนครับเมื่อกี้นี้ ทีผมไม่ยอมฝืนรถลงไปนะถ้าฝืนลงไปอีกนี่คือเรียบร้อยแน่นอนครับ ถ้ายังเอียงตัวลงไปอีก โค้งลงเนินครับผม เฮ้ยโอ้โหเหี้ยชนแบบนี้ไอสัตว์พีชีไปนี่ว่ามึง แหมชนแบบว่าแบบกูไม่ชนะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนกูชนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้เมื่อกี้เรานี่ แทบจะล้มเลยนะ โอ้โห มันขับกันเร็วมากเลยอะ มันจะเป็นสนามแห้งนี่ผมยังไม่ซีเรียสเลยเนี่ยสนามเนี่ย พอเป็นสนามสนามเปียกนี่คือแบบ เหมือน เอ ไอ ความเก่งแม่งเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าอะไรเงี้ยสองเท่าอ่ะจากที่ว่าร้อยยี่สิบนี้ก็ว่าเร็วนะแต่ยิ่งมาเจอสนามเปียกด้วยมันยิ่งแบบเร็วเร็วมากๆเลย เอาครับ สวยครับ สวยครับ สามโค้งติดต่อครับ เฮ้ยเหยียบ curve ครับผมเสียหลักเนี่ยแต่ผมกลัวอะอาการแบบนี้แหละเวลาเหยียบไอ้เนี่ย รถมันกระเด้งอะ ไปเลยครับผม ยาวไปยาวไปครับผม บิดหมดบอกถอกหมดไหมครับผม นี่บิดตอนนี้จะไปบิดตอนไหน อืม โอ้ไม่น่าบิดคันเร่งเลยเมื่อกี้นี้ ยังได้ครับยังได้อยู่ครับ ตอนนี้เราแซงอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่ ครับผม จริงๆผมแต่งแต่งสีชุดมาด้วยนะ ชุดสูทเราอะ นักแข่งอะแต่ผมลืมเอาใส่มาไม่งั้นโอ้โห all new เลยเนี่ย ตาใส่แถบคงแถบเขียวมานะผมโลโก้ช่องด้วย ลืมใส่เลยเอาไว้รอบหน้าแล้วกันแต่ไม่รู้จะได้ขับเมื่อไหร่อีกนะ เอ็กซ์ สิบ เนี่ยแต่ก็มีโปรแกรมจะทำสีนี่เหมือนกันนะ เอ็กซ์ สิบ อาร์ แบบว่าเป็นสีโทนเนี้ย อืม เสียวิบเลยเมื่อกี้นี้ใจหายแวบ เอ้ยแม่งชนตูดแล้วอี ถนนมันลื่นนะเว้ย สวยงามครับอืมสวยงาม โอ้โหบานเลย บานไกลเลยผมนะกลับเข้ามาได้ครับ เอาสู่ทางตรงอีกรอบนึง ไปเลยแมกนัม สาดเต็มที่ครับ แสงหนึ่งวิครับ อืม แน่นอนสวยงามครับ อืม แต่ถ้า เอ็กซ์ สิบ อาร์ นี่โหยิ่งแต่งยิ่งแรงนะ ถึงแม้ว่า top speed มันจะไม่สูงเหมือนในนี่นะเหมือนพวกเอ่อ พวกตระกูลเครื่อง วี โฟร์ นะพวกเอ่อ แซด เอ็กซ์ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้นะ วี โฟร์ อาร์ นะผม กับ ไอ อาร์มิเลียนะผมแต่ผมว่ามันถือว่า top speed สูงนะ ในคลาสของรถสี่สูบเรียงอะนะครับ ถึงแม้จะสู้วันนี้ไม่ได้นะ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะ แต่ถือว่ามันเร็วใช้ได้เลยครับผม เข้าโค้งนิ่งนี้ด้วย รถที่มั่นคงในโค้ง มาก ไม่ดิ้นไม่พยศนะครับผม สวยครับ อ่าสวยงามครับ แม่งทิ้งไม่ออกแล้วผม พอทิ้งมาได้วิหนึ่งปุ๊บ อืมบานออกไปแล้ว พอทิ้งมาได้วิหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวแม่ง พอช่วงข้างหลังอ่ะโค้งเยอะหน่อยมันเริ่มตีตื้อหอยแกะ จากหนึ่งวิเหลือ ศูนย์จุดกว่าเหมือนเดิมครับในทางตรงเราทิ้งได้ครับ ครับหมอบครับหมอบตัวโกงครับ เบี่ยงครับเบี่ยงครับเบี่ยงครับอืมรอบนี้บานนะผม รอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้ายอาการเริ่มเริ่มอาการยางเริ่มมาครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จริงๆสามสิบกว่านี่ก็ถือว่ายางเริ่มเหลือน้อยแล้วนะ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เริ่มเข้าโค้งยากแล้วครับผม เริ่มมีอาการยุบยั่วขึ้นมาแล้ว ดิ้นดิ้นแล้วครับ เริ่มมีอาการสายๆ อ่า สวยงามครับ ยังมีการท้ายสไลด์สไลด์เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เร่งเครื่องครับท้ายปัด เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุดโค้งกลับมาโอ้ย นิดเดียวครับ ดีไม่แหกออกไปมากกว่านี้ครับมีกลับเข้ามาทันครับผม แม่งทิ้งเรา ศูนย์จุดสอง เอง โอ้ยบานอีกเฮ้ยเขาจะใช้แล้ว กลับมาเร็ว แม่งแซงอีกเฮ้ย เอาคืนได้ครับ อืมแม่งจะมาตายตอนจบไปเนี่ย ไปครับ แล้วปิดไลน์ไว้ครับผมปิดไลน์ไว้ครับช่องไหนไว้ครับ พอไหมครับเอาละครับทางตรงครับ ตายแล้ว บิดหมดบอกถอดหมดไหมครับผม หมอไปยาครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหกว่าจะผ่านได้ครับขับยากมากครับผม สนามเปียกนี่เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดจริงครับผม โอ้โหเหนื่อยเลยครับผม แม่งเร็วกว่าเราครับห้าสองเราห้าสี่นี่คือดีสุดของเรานะไอ้อันดับที่หกนี่แม่งเบสแลบสุดยอดมากจริง นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับผม ได้มาสามหมื่นเจ็ดนะผมเฮ้ยแปดหมื่นนะผมไม่ใช่สามหมื่นเจ็ดแปดหมื่นกว่าครับวันนี้ก็ ต้องจบคลิปเพียงนี้นะผมเพราะว่ามันก็ เป็นสนามสุดท้ายนะของอีเวนต์นี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าตอนแรกกะว่าทำแค่สนามเดียวนะ เห็นว่าอันแรกมันเป็นแค่ time attack วิ่งแค่รอบเดียวนะผมแล้วมูเจโร่ห้ารอบนะครับสนามไม่ยาวมาก ก็เลยได้ทำสองคลิปนะผมเอ้ยได้ได้ทำสองสนามนะผมพยายามจะควบคุมเวลาไม่ให้มันเกินสิบห้านาทีนะเออ แต่ผมว่ามันก็คงจะเกินแหละถ้าคงไม่เกินมากเพราะผมก็ทำการซ้อมก่อนนะเออว่า สนามนี้ห้ารอบวิ่งได้กี่นาทีนะผมสนามนี้ได้กี่นาทีนะผม นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับให้ครบ หนึ่งพัน sub ที่นะผมสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อืมแล้วใครที่ยังอยากดูต่อครับก็มาดูช่องผมของผมได้นะครับผมทำเอาไว้นะครับผมมากมายหลายคลิปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ